สวัสดีค่ะแฟนๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะกะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องซ้อเขียวพารวยเนาะค่ะเนาะมื้อนี้ซ้อเขียวพารวยกะมีความยินดีมากๆเนาะค่ะดีใจกับ ทุกคนนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่ได้เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องซ้อเขียวพารวยก็ขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ พี่น้องค่ะ ที่ให้ความรักเมตตาซ้อเขียวเนาะค่ะเนาะซ้อเขียวพารวยสินำโชคนำพาให้พี่ให้น้องเนาะค่ะเนาะมื้อนี้ซ้อเขียวสิพาพี่น้องไปติดตามปู่ถ้ำเนาะค่ะเนาะหลังจากที่เพิ่นให้สี่สามหนึ่ง เข้าลอตเตอรี่เนาะค่ะเนาะแล้วก็ แปดสองเข้าเลขบนเนาะค่ะเนาะ สามตัวสองตัวท้ายเนาะค่ะเนาะ เอ่อเข้าตัวบนนะคะ กับพี่น้องค่ะเมื่อนี้ก็สิพาไปชมวิวทิวทัศน์ซะก่อนเนาะค่ะเนาะค่อยมาบอกตัวดีกันเนาะค่ะเนาะว่าปู่ถ้ำฝันแม่นเพิ่นสิให้เฮาตัวใดเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวไปชมรอบข้างสถานปฏิบัติธรรมของปู่ถ้ำซะก่อนเนาะค่ะเนาะค่ะ มันเป็นเวิ้งปราสาทเนาะค่ะเนาะ แล้ว มันสิเป็นยังไงมันมีอย่างแน่ในเบื้องปราสาทนั่นเนาะค่ะเนาะก็ขออภัยหลายๆเนาะค่ะเนาะถ้าเกิดว่าเว้าผิดพลาดก็ขออภัยเนาะค่ะผิดใจก็ขอโทษนะคะ ช่องน้องใหม่ซ้อเขียวพารวยฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ไปค่ะไปชมกันค่ะ นี่ก็เป็นทางลงไปของสถานถ้ำ กุฏของ พระถ้ำเพิ่นเนาะค่ะเนาะผู้เพิ่นให้เลขให้เบอร์เฮาถือเครื่อง เลขลอตเตอรี่เนาะค่ะทั้งสองโตถ่าย ไอ้เลขบนเนาะค่ะเนาะเพิ่นให้แปดสองเนาะค่ะเนาะปู่ถ้ำเพิ่นก็ให้ เลขของ รางวัลลอตเตอรี่เนาะค่ะเนาะเลขท้ายสามตัวล่างเนาะค่ะเนาะเพิ่นให้มา ก็เข้ามาเนาะค่ะเนาะ นี่แหละค่ะทางลงไปในบริเวณวัดป่ากะ ข้างหน้านี่ก็เป็นกุฏของปู่ถ้ำเพิ่นเนาะค่ะเนาะ เพิ่น <coughs> ก็อยู่ในบริเวณวัดป่าเฮากะ ทางย่างไปทางพุ่มพญานาคเพิ่นเนาะค่ะเนาะทางขึ้น ของเพิ่นด้านหลังกุฏเพิ่นเนาะค่ะเนาะ ก็ขออนุญาตเด้อค่ะพุ่มเจ้าที่เจ้าทาง ปู่ ป่า ก็ได้ ปูอยู่ ทางลูกสิเดินผ่านไปนี่ขออนุญาตเด้อผู้เจ้าที่เจ้าทางเอ้ย ให้ เอฟ ซี ทุกท่านโชคหมานอยู่ดีมีแห้งเลื่อนลุงเรื่องอย่าเจ็บอย่าจนถือหวยรวยเบอร์น้ำสูงวัดเด้อค่ะเด้อ พุ่มเอ้ย ลูกหลานขออนุญาตเด้อ พาพี่พาน้องเข้าไปเบิง ทางน้ำตกเนาะค่ะเนาะ โอ้เสียงดังดีตัวละค่ะได้ยินเสียงแล้วค่ะได้ยินเสียงแล้วพี่น้องเอ้ย ป่านี่ก็เฮ็ดออกดีเท่านี้ค่ะ <coughs> พาเดินทางมาโอ้ สมบุกสมบันค่ะ <laughs> พี่น้อง เอฟ ซี ค่ะแอดมินนี่ กล้าลุยเด้ค่ะ ไปได้ทุกสถานที่ค่ะ เพื่อพี่น้องแอดมินทุกไอเพื่อพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเนาะค่ะว่าผิดว่าถือก็ขออภัยนะคะเด้อน้องใหม่ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อค่ะเด้อซ้อเขียวพารวยนะคะ คุณน่ะได้ยินบ่พี่น้องเสียงน้ำตกพุ่นน่ะ โอ้ยเบิ่งแหน่ ยางมาหกหลาย น้ำกะเกาะดิเนี่ยนี่ค่ะว่าน่ะเบิ่งน้ำเกาะเสือแอดมิน <laughs> ออกแล้วค่ะพี่น้อง เดินทางต่อไปค่ะ อุ้ยมาเบิ่งดูเพิ่นว่าเป็นภูมิพญานาคขึ้นทางนี้ สองทางของเพิ่น ทางสิขึ้นมาเนาะค่ะเนาะพี่น้องถ้าผู้ใดมีโอกาสมาวัดป่า จอมศรีกะ ขอให้เดินทางมาเส้นทางเส้นนี้เนี่ยนะคะเบิ่งดูนี่พี่น้องว่าแม่นหยังอ้าวพี่น้องว่านี่ เบิ่งกัน ป่าอีหลีเลยค่ะอืมได้ยินเสียงนะพี่น้อง โอ้ยแอดมิน เอฟ ซี ทุกท่านค่ะเบิ่งนะคะนี่ค่ะน้ำตกฮอดแล้วค่ะ วังน้ำตกวังพญานาคภูมิพญานาคเพิ่นเนาะค่ะเนาะ ที่ กูทำเพิ่น ได้มา นั่งสมาธิอยู่นี่ก็มาเรื่อยได้ค่ะ นะคะตอนนี้ลงไปตรงนั้นบ่ได้แล้วนะคะตรงน้ำตกหนาน้ำตกบ่ได้แล้วเนาะค่ะเนาะ มันไปบ่ได้แล้วค่ะ เพราะหยัง น้ำมันหลายค่ะแอดมินยางบ่ได้ค่ะ ค่ะไกลเห็นกันพอหอมปากหอมคอนะคะ พี่น้องผู้ใดได้มาชมทางวัดป่าจอมศรีแล้วกะขอให้เดินทางมาชมทาง ผ่านของพญานาคเพิ่นแน่เนาะค่ะเนาะ พี่น้องคะเพิ่นให้เลขให้เบอร์เฮาถือเฮากะบ่ ขัดศรัทธาเนาะค่ะเนาะเฮากะเดินทางมาเบิงเฮากะ ยินดีเนาะค่ะเนาะที่สิมาเบิง มาย่ามใดก็ได้โชคได้ลาภไปฝากแอดมิน เอฟ ซี ทุกท่านอยู่เนาะค่ะเนาะ ก็ ขอให้พี่น้องเดินทางมาชมเบิงเนาะค่ะเนาะ ได้โชคได้ลาภนำกันมีโอกาสก็มากราบมาไหว้สักการะบูชาเพิ่นเนาะค่ะเนาะเพิ่นมีของเช่าบูชาพร้อมเด้ค่ะ พี่น้องอยากได้เรื่องใดอยากเรื่องค้าขาย เสน่ห์มหานิยม หรือว่า เรียกทรัพย์เนาะค่ะเนาะ หลายอันหลายอย่างค่ะ พี่น้อง เพิ่นมีไว้ให้บูชาเนาะค่ะ ค่ะ เป็นจังไดแน่เนาะพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านค่ะ ไปชมวิวทิวทัศน์สวน ป่าสามาแล้ว หลังวัด <laughs> ปูถ้ำไปพออีหยังมาแน่ไปเจออีหยังมาแน่เนาะ <laughs> ลุยป่าลุยดงเนาะค่ะพี่น้องก็น้ำก็ยังไปทั่วทิพย์ทั่วแดนค่ะในป่าก็ บุกเบิกไปเนาะค่ะเนาะซ้อเขียวก็อยากติดตามเรื่องดีๆให้พี่ให้น้องเฮาได้ชมได้ฟังกันเนาะค่ะเนาะ เอฟ ซี ทุกท่านค่ะก็ขอความเมตตา เห็นใจซ้อเขียวเนาะค่ะเนาะที่ เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็ขอให้คอมเมนต์แต่สิ่งดีๆแนะนำแต่สิ่งดีๆเนาะค่ะเนาะให้กับซ้อเขียวเนาะค่ะเนาะ เรียกมื้อนี้ ปู่ถ้ำเพิ่นปล่อยตัวใดติค่ะ เพิ่นให้ หนึ่ง เก้าเจ็ดนะคะเลขธูปเพิ่นค่ะ จุดในคืนวันพระนะคะ ก็สิอยากให้พี่น้องได้ฟังกันก็ย้อนหยังได้เห็นกันก็ย้อนว่าเลขเพิ่นเข้าทุกครั้งนะคะ แล้วที่นี่เลขธูปเพิ่นเพิ่นก็จุดในคืนวันพระ ช่วง กลางคืนเนาะค่ะเนาะ แล้วเลขมันออกมานี่ ก็อยากให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันเนาะค่ะเนาะฝากไว้เป็น จะใช้พินิจพิจารณญาณดูนะคะว่า มักบอเอาไว้เป็นแนวทาง สิจัดจังใดเฮ็ดจังใดสิเอาตัวใดเนาะลางคนก็คิดบ่ทันออกนะคะพี่น้องเนาะก็ ซ้อเขียวไปเห็นมาแล้วก็รู้สึกว่า มัน ก็เป็นนิมิตหมายที่ดีเนาะค่ะเนาะ มันเป็นคืนวันพระด้วยค่ะแล้วปู่เพิ่นก็ให้เลขให้เบอร์มาก็ถูกมาทุกงวดจังซี่นะก็เลยอืม ตามมันก็น่าเป็นจังไดเนาะคือได้ยินแต่คนว่าปู่ธรรมเพิ่นฝันแม่นแท้ว่าซั่นก็เลยอยากไปเบิ่งเนาะค่ะเนาะที่นี่ ก็จังไดก็ ฝากขอบบุญขอบคุณพี่น้องเด้อค่ะรู้ตัวเลขตัวเบอร์แล้ว อย่าลืมบอกกันเด้อหนึ่งเก้าเจ็ดนะคะหนึ่งเก้าเจ็ดเดี๋ยวจะขึ้นโชว์ที่หน้าจอเนาะค่ะเนาะพร้อมกับเบอร์โทรซ้อเขียวพารวยนะคะใช่เนาะค่ะรถไฟยางยาวเลยเนาะค่ะเนาะ <laughs> โดนๆสิพอเทื่อนึงเนาะค่ะเนาะตัวยาวๆเนาะค่ะภาคอีสานเขาเอิ้นอีกือเนาะค่ะเนาะ กิ้งกือซั่นว่า คันผู้ใดมีโอกาสได้ไปเล่นวัด จอมศรีกะขอเรียนเชิญไปย่างเล่นย่างชมเมืองใดเด้อค่ะเด้อวิวทิวทัศน์ที่ซ้อเขียวได้นำเสนอ ให้พี่ให้น้องได้ไปเบิ่งไป แย่งกันเนาะค่ะเนาะ มีอันใดก็ไป ติดตามกันในช่องซ้อเขียวพารวยเนาะค่ะเนาะอยากแนะนำติเตือนอันใดกะปรึกษาเรื่องใดกะโทรมาหาซ้อเขียว คุณแม่เลี้ยงเดี่ยวได้นะคะ <laughs> เพราะว่า พร้อมยินดีที่จะรับฟังทุกคอมเมนต์นะคะ ผิดใจก็ขอโทษขัดใจก็ขออภัยเนาะค่ะนะชอบก็จัด ผัดก็ผ่านขัดก็ผ่านนะคะชอบก็จัดขัดก็ผ่านซ้อเขียวเป็นช่องน้องไม้ก็เว้าผิดเว้าถือก็ขออภัยเนาะค่ะพี่น้องเนาะแนะนำไว้ให้เป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะใช้พินิจพิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะถือใจก็ขอบคุณ ติชมก็ขอบคุณคือเก่าเนาะค่ะนะคำดีๆมีไว้ให้ชื่นชมมีอะไรดีๆก็พูดกันมาสิ่งไหนไม่ดีพูดแล้วบั่นทอนอย่าพูดมาเลยดีกว่าใช่ไหมคะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ปู่ธรรมมันก็ให้เลขมาแล้วเนาะค่ะเนาะก็สรุปเลขปู่ธรรมเนาะค่ะ ปู่ธรรมฝันแม่นเนาะค่ะงวดวันที่หนึ่งกันยาหกหกเพิ่นก็เน้นให้สาวสองหางเนาะค่ะเนาะเลขตัวเดียวกันล่ะค่ะ แต่ว่าก็บ่หลายเนาะค่ะเลขสามตัว เจ็ด สองเจ็ดนะคะ สองเจ็ดเจ็ด สองตัวให้สามเจ็ดนะคะ วิ่งเจ็ดค่ะ เลขธูปขึ้นวันพระได้หนึ่งเก้าเจ็ดเนาะค่ะเนาะค่ะพี่น้องก็แคปหน้าจอไว้เนาะค่ะเนาะกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน ซ้อเขียวพารวยนะคะ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเด้อค่ะพี่น้องเด้อ เบิ่งเอาค่ะพี่น้อง เน้นๆเลยเด้อค่ะบ่หลายหางเลยค่ะเจ็ดสองเจ็ดสองเจ็ดเจ็ด สองตัวให้สามเจ็ดวิ่งเจ็ดตัวเดียวนะคะ เลขธูปคืนวันพระได้หนึ่งเก้าเจ็ดค่ะพี่น้อง ชอบก็จัดขัดก็ผ่านแนะนำเพื่อเป็นแนวทางนะคะ ใช้พินิจพิจารณญาณในการชมนะคะเด้อพี่น้องเลย ขอบคุณขอบคุณหลายๆค่ะ